ที่สนามหลวงเนาะ แล้วก็ติดกับวัดพระแก้วนำเนาะ วันนี้เป็นมื้อวันที่หนึ่งปีใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ สเตียงกะมาเป็นแบบ ครั้งแรกเนาะปีใหม่เนาะปีใหม่ มื้อนี้เพิ่นก็สิเปิด ฟรีเนาะเข้าวัดฟรีเนาะปกติเพิ่นสิเสียค่าหลายหลายบ่จักรถบ่จักคนเนาะพี่น้อง นี่ทั้งร้อนแดดพร้อมเนาะ ร้อนแดดแรง มื้อเช้านี่ก็ไปอั่นเฮ็ดบุญอยู่วัดเทพตอนนั้นเราก็มาต่ออยู่ วัดพระแก้วเนาะพี่น้อง อ่าเราสิให้ไปเบิ่งไปชมว่าคนหลายส่ำใดพี่น้องแน่นหนาคักคนมาท่องเที่ยวหลายคักเนาะ
น้ำไหนบ่เอาน้ำเปล่ามาเติม
นี่พี่น้อง มากับโอเอได้พี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่นไปก่อนแล้วพู้น เป็นฝั่งสนามหลวงเนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูซะ คนแท้คนว่า ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงพี่น้องร้อนแดดก็ร้อนแดด <laughs> ฮะนี่ คนกำลังหลั่งไหลออกมาจากวัดก็มีเข้าวัดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ได้กี่แพ็ค
นี่
เออ
<laughs> นี่โอ้ยเจอกันแล้วพี่น้องถ่ายคลิปนำกันนั่น <laughs> เอาเอาบ่เห็นเลยเออคนยังบ่หลายแต่กำลังสิเข้าวัดหรือออกวัด เออปะ เฮาสามสาวเฮาเที่ยวมื้อนี้ พูด เฮามาเที่ยวพี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะ เขาได้เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้ามานะโอ้คนหลายหลายเขาเจ้าว่าก็แม่นความเขาเจ้าเว้ามาเห็นตัวจริงแล้วพี่น้องนี่ อันนี้คือว่าตัวจริงแท้ของแท้ เอ้ย คนคักคนแน่มาเห็นอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้มันเป็นแบบเขาเปิดฟรีกับคนก็หลายแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้คนสิเมื่อเนาะอันนี้เขาก็กำลังสิไปเนาะพี่น้อง น่าสิก็เข้าวัดแล้วเนาะเขาน่ะออกมาจากวัดแล้วซุมข่อยสิเข้าไป ในวัดแล้วเนาะนี่พี่น้อง คนหลายคักแฮง อืม อืม ฮ้อนแดดพร้อมแดดก็แดดเนาะ ต้องมาช่วงประมาณอัน หกโมงเนาะพี่น้องทุ่มหนึ่งพอดีบรรยากาศ คักช่วงนั้นน่ะช่วงนี้อะสเตียงมากลางเว้นเนาะ มันก็เลยสิแดดแดดแล้วนี่ อืม คนหลายคักได้สิเข้าวัดแล้วเด้อพี่น้องเนาะ นี่บ่เคยเข้าอีกเทื่อป้าไปเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้อง แม่นมั้ง <laughs> แม่นบ่เอ้าบ่ฮู้ทางเข้าเด้อพี่น้องคนหลาย อ๋อ หลายคัก บ่เราไปอ่านเบิ่งป้ายอันนั้นบ่ ทางเข้านี่ไงโอเอทางเข้า
ทางทางทาง
นี่ไงเข้า
พุ่นทางเขาอยู่พุ่น
อันนี้เขาเขียนลูกศรเข้าไปทางนู่น
ต้องเข้าประตูด้านนู้นค่ะ
ทางนู้นเหรอคะ อ๋อ โอ้หาทางเข้าบ่เจอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปใหม่ <laughs> ทางเข้าทางนู้น ฮะ ฮะ
ได้ขึ้นก่อน
อืม พี่น้องเขาอะเขาจัด ระเบียบใหม่เนาะขณะนี้ ทางเข้าไป เลี้ยวเลี้ยวขวาเพิ่นว่า เออ เพิ่นเฮ็ดใหม่แหละพี่น้องหลงทาง <laughs> หลงทางได้เดี๋ยวนี้ เฮาสิได้เข้าวัดอยู่บ่นี่
จังหวะ มาเราไปจะ
<laughs>
เข้าตัวเนาะ
เอาเฮาบ่จักทางเนาะ
คอยแห้งเสียสละมาทาตั้งแต่ สิบโมงคุณนะ
<laughs> เอาเฮาบ่จักทางเข้าทางออกเบิ่งแน่พี่น้อง คนแท้คือว่าอะลีหั้นแหละ เอ้ย บ่ฮู้ว่าเข้าไปเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่ เดี๋ยวสิงดซะก่อนเด้อพี่น้องคันเพิ่นเขาบ่ให้ถ่ายสิมา ออกมาจากสิถ่ายใหม่ อืม อยู่ทางนอกคนหลาย
ก็นั่นน่ะก็นั่นน่ะหกศูนย์น่ะหอนี่หกศูนย์หอนี่
เออ ได้เลยเฮาบ่จัก
ไกลๆเนาะ
เออแม่นๆมากก็หลงแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> แถมเข้าวัดก็สิหลงอีกแล้วนี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม คนหลายหลายอะนะ
เข้าวัดพระแก้วนะครับ เดี๋ยวท่านต้องข้ามถนนไปฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับเลี้ยวขวานะครับแล้วเดินตรงตามไปนะครับ ทางแถวทางด้านโน้นนะครับ
Oh, New Year's Day? Okay, so only temple is open? Is this the temple?
ครับครับครับเลยครับครับเลยครับ
To the right, do you need pants?
ทั่วมาโลกทั่วมาโลก
Okay.
เอ้า เข้าวัดบ่นี่นะเฮ้ย
ทั่วมาโลกไหลไหล
<laughs> โอ้ยพี่น้องคน คนแท้คนว่า อืม
เข้าคิวค่ะ คิวยาวมาก ไปใต้ดินไปใต้ดินแล้ว
ฟ้ารถหยุดเลย
ไปยาวแล้ว
<laughs> คนหลายแท้หลายวะ <laughs>
เร็วครับเร็ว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 
เอ้ามาฟังนี่ฟังนี่ชลา มันสิติดอันนั้น
That is the temple.
พูนวัดพระแก้วนะพี่น้อง ยังเข้าบ่ได้คนหลายต้องไปต่อคิว ไปต่อคิวเขาเลยพี่น้องเอ้ย คนคน ฟังนั่นก็เต็ม
เขาเจ้าดวงนอนในห้อง
เออ นะ ฝั่งตรงนู้นก็เต็ม ดีแต่เขาบ่ปิดถนนเนาะ ถ้าปิดถนนเนี่ยก็โอ้ พี่น้อง บ่อยากสิเว้า อยากเห็นแต่กำแพงวัดพี่น้องยังเข้าบ่ได้ อ๋อ อันนี้เดินอ้อมเด้อนี่พี่น้อง เดินอ้อม เดินอ้อมกำแพงวัด สิได้เข้าวัดจักโมงบัดนี้ ฮะโอเอ สิเข้าวัดจักโมงบัดนี้ฮะ อันเด็ก ขนาดคนต่อต่อแถวนะพี่น้อง อืม เบิ่งสิหันมาให้พี่น้องเบิ่ง ซึบ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮะ
ลมเย็นเย็นนั่ง
<laughs> บ่บ่บ่เข้าวัดเลย เข้าวัดเลยเดี๋ยวสิบ่ฮอดวัดพี่น้องเอ้ยนี่ คนนั่งอยู่ก็มีมันเมื่อยเนาะนี่ นั่งอยู่แถว อันนี้ติดกำแพงวัดเลยนี่ ตอนนี้ก็กำลังต่อแถวเข้าเนาะพี่น้อง ซึบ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  โอ้ยพอสิเข้าได้อยู่บ่พี่น้องเข้าวัด เข้าวัดก่อนเด้อพี่น้อง เข้าวัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลพี่พามาเข้าฟังเปล่า
นี่เข้าวัดแล้วพี่น้อง อืม อันนี้คือเพิ่นปรับ ต้องตรวจบ่ตรวจหยังบ่จัก